สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Green Holiday ครับ นี่ครับ นี่ครับ เราได้กล่องพัสดุมาแล้วครับ เกี่ยวกับพืชกินแมลงนะครับ แต่ไม่บอกว่าเป็นชนิดอะไรนะครับ เพราะพืชกินแมลงนี่มันมีหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ไปกันใส่ถุงมือก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีทั้งหมดสามต้นนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ เฉลยนะครับ พืชกินแมลงที่ผมได้ก็คือซาลาซีเนียนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เดี๋ยวต้นไม้จะเสียหาย ผมจะบอกว่ามันสวยมากๆนะครับ ดูนะครับ เขาจะกินแมลงทางด้านนี้นะครับ ได้มีต่อมน้ำหวานแล้วแมลงก็จะตกไปนะครับ อันนี้มีหลากหลายชนิดมากเลยนะครับ ดูกอเขาเยอะมากครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ผ่านมาดูต้นที่สองกันนะครับ อันนี้เป็นสตาร์เกิลจีนะครับ พอดีผมขอแบ่งเข้ามานะครับ อันนี้ผมก็ซื้อแล้วก็มาถึงก่อนพอดีเลยครับ ตอนแรกมันหมด นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ ต้นนี้เออจะเป็นเขียวล้วนนะครับ นี่นะครับทั้งสามต้นของเรา อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะครับเพราะผมจะปลูกนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นกระถางไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เป็นกระถางไซส์สี่นิ้ว อันนี้เป็นต้นเก่าที่ผมเลี้ยงนะครับมันพักฟื้นเพิ่งจะฟื้นนะครับ เอ่อมาดูวัสดุปลูกกันนะครับ นี่นะครับเป็นกระถางห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วสองใบนะครับ อย่างต่อไปครับเป็นสตาร์กจีครับยาป้องกันแมลงป้องกันเพลี้ยนะครับนี่ครับ อันนี้ต่อไปก็เป็นปุ๋ยออสโมโฟนนะครับ สิบหกสิบหกสิบหกครับ ต่อไปก็เป็นมะพร้าวนะครับ ต่อไปก็เป็น เพอร์ไลนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราใส่ เครื่องปลูกรองก้นกระถางก่อนนะครับ ใส่รองก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับแค่นี้แหละแค่นี้ครับ สองสามเม็ดสี่ห้าเม็ดพอครับ ต่อไปก็เป็น โรยสตาร์กจีลงมานิดนึงก่อนนะครับ นี่นะครับต้นไม้ค่อยๆเขาทำเขานะครับค่อยๆ มาแล้วนะครับ พี่เขาน่าจะอัดแน่นมากเลย ค่อยๆจับเขาปลูกนะครับ ใช้เป็นมะพร้าวนะครับ ผสมกับเพอร์ไลท์ พยายามอย่ากบเง่าเขานะครับเดี๋ยวมันเน่า ตัดแต่งได้เลยนะครับกิ่งแห้งๆ นี่นะครับ อย่าลืมโรยสตาร์กจีไว้ข้างบนด้วยนะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งกระถาง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่สอง ว้าว เลยนะครับ ต่อไปไปดูตอนรดน้ำเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ สวยมากเลยครับ แล้วก็ใส่ถาดรองแล้วก็รดน้ำเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ พันธุ์อื่นนะครับ เป็นพืชกินแมลงชนิดอื่น เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวยมากๆครับ อันนี้ก็โดนแดดลอยนะครับ อันนี้คือ หลังจากที่เราพักฟื้น หนึ่งถึงสามวัน เราถึงจะมาโดนแดดลอยตรงนี้ได้นะครับ สมบูรณ์มากครับ ถ้าใครอยาก เห็นพืชกินแมลงนะครับ ชนิดอื่น เช่นกาบหอยแครงนะครับ ที่ว่าเวลามือไปโดนแล้วมันจะหุบนะครับ ให้ติดตามในคลิปต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ